เรียบร้อยแล้วนะฮะผัดบะหมี่เกาหลีพิโรธนะฮะแบบแห้งเผ็ดแซ่บนัวสุดๆเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า
เข้าครัววันนี้นะคะมากับเมนู
ผัดบะหมี่เกาหลีพิโรธครับมาเริ่มเลยใส่หอมไปผัดก่อน
เดี๋ยวดูว่าใครพิโรธกว่ากันอันนี้คือ
อันนี้หอมญี่ปุ่นนะฮะ ต้นหอมญี่ปุ่นนี่ผัดไปก่อนเลย
ต้นมันโซบิ๊กนะ
ใช่ให้มันหุบๆหน่อยนะครับนี่แล้ววันนี้นะฮะเรามีทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดเนื้อ3ชั้นครับลงไป
อันนี้เนื้อลงไปผัดกับต้นหอมก่อนนะ
นี่ ใช่ใช่ใช่ผัดก่อนเลยเนื้อลงไปผัดก่อนเลยมีเนื้อ
อันนี้คือเนื้อส่วนไหนคะ
อันนี้มีเนื้อ3ชั้นครับแล้วก็อันนี้มีเนื้อใบพายด้วยฮะเอาใส่ลงไปให้หมด มีอะไรใส่ลงไป
ประเด็นคือ มันอยู่ในตู้เย็น
ถูกต้องครับเราเคลียร์ให้หมดนะฮะแบบนี้ผัดเลยอุ้ย กระเด็นไปหนึ่ง นี่ให้สุกเข้าที่นิดหนึ่งก่อนนะครับ
ยังไงคะโคชูจัง
นี่ใส่ โคชูจังลงไปเยอะๆหน่อยไปผัด ต่อเข้าไปเลย
เวลาทำอะไรเกี่ยวกับเกาหลีนี่โคชูจังต้องมานะ
ต้องมาต้องมาต้องมาของมันต้องมีจริงไม่มีไม่ได้ โอ้โห
แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเนาะ
ใช่ให้มันเข้ากันให้หมดโหสีมันสวยงามมาก
จริง
แล้วหอมมากด้วยอ่ะ
แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ
จริงฮะ
แต่นี่อันนี้ยังไม่พิโรธนะคะเพราะโคชูจังมันไม่ใช่ซอสที่เผ็ดนะ
ถูกต้องครับ เรามีพริกมีอะไรอีกเพียบเลย นี่ผัดได้ที่แล้วใช่ไหมฮะนี่เอาเส้นลงไปครับ
ฮะ อันนี้พระเอกของเรานะคะไม่มีไม่ได้เลย
ง่ายๆถูกต้องฮะแล้วผัดแบบนี้
อันนี้เราลวกมาแล้วนะ
ลวกเส้นไปแล้วถูกต้อง
แต่ตอนลวกอย่าให้มันเละมากเพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาผัดอีก
ใช่ครับเดี๋ยวตอนผัดนี่แหละสำคัญ ต้องเอามาผัดอีกนะฮะ ซอสเซอร์อะไรที่เขาให้มานะฮะใส่ไปให้หมดซอสเผ็ดเนี่ยลงไปเลย
นี่คือซอสเผ็ดเหรอ
ใช้ด้วยซอสเผ็ดครับ ความเผ็ดที่แท้ทรู
บ้าบอ
รับรองว่าอร่อย โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เอาให้ทั่วถึงทั่วถึง
เป็นอะไรที่ง่ายๆนะแต่แบบ ฟินลืมจริง
ว้าวว้าว
เอ๊ พวกความสะใจนะฮะ พริกป่นเกาหลีลงไปด้วย
จ้า นี่แหละฮีโร่ที่แท้ทรูนะคะ
นี่แหละฮีโร่ที่แท้ทรูจริงๆต้องแบบนี้
เนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับนี่
ง่ายได้
ผัดบะหมี่เกาหลีพิโรธนะฮะง่ายๆเลยดูความสวยงามไม่เฟื่องแบบอบนะฮะ WTC วันละ2เม็ดนะฮะก่อนมื้ออาหารใดก็ได้นะฮะแบบนี้ลุยครับ
Firm ชัวร์นะคะฟิตแน่ๆพูดเลย
ใช่ กินเสร็จนะเราออกกำลังกายต่อนะรับรองว่าสุดยอดครับ มา
ลุย เราจัดจานแบบสวยงามแล้วนะคะ
แล้วก็โรยงาข้างบนแบบนี้นะฮะ นี่ ดูออกไหมเอ่ยว่าเป็นรูปอะไรหลังอีหยัง
รูปอะไรคะเนี่ย ต้องเป็นแมงมุมแน่ๆเลย
มัน โอ้
มีจินตนาการไปนะคะ
ต้องครับ นี่
อุ้ยน่ากินสุดๆ
สุดๆครับ โอ้ยดูควันที่พวยพุ่งออกมานะฮะ มาคำแรกนะฮะลุยครับ
เผ็ดไหมเอาสิ
ไม่ค่อยเผ็ดสักชั้นอ่ะ
เอาสำหรับคนทั่วไปคุณบอกเวล
เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน นี่ อันนี้คือเนื้อสามชั้นเนื้อสามชั้นที่ผัดกับซอสตอนแรกโคชูจังมา ลุยฮะ โห อร่อยมากเลยพอดี ชักเริ่มเผ็ดละ
เผ็ดยังเผ็ดละเผ็ดได้แล้วนะ
เผ็ดละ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 
เมื่อกี้โรยพริกไปเยอะมาก
แล้วก็นี่เนื้อใบพายนะฮะใบพายกับสามชั้นนะครับรวมไปเลยแบบนี้ ดูสีสิ ลุยครับ โห
แล้ว
เอ๊ะ
ข้างๆนี่คือ
ขาปู
ขาปูนะคะแล้วก็มีจุ้งด้วยนะคะ นี่คุณไม่พูดไม่จาคุณรู้สึก enjoy มากใช่ไหมคะ
Enjoy คุณก็ดีดูเหงื่อดิ เหงื่อมาแล้ว
เผ็ด
เผ็ด แซ่บมากมาฮะพอดีคำนะครับลุยฮะ อร่อยมาก
กินปูซะหน่อย
ขาปูแก้วฮะมาลุย
กินไปทั้งขาจ้ะ
ดีมากดูนี้ เดี๋ยว ปรุงง่ายมากอร่อยมาก